สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับหมูMIRROR อีกเช่นเคยนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมายาวนาน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ
Wow.
วันนี้ สิ่งที่ผมจะมาทำคือการจะมาพา ชมกิจกรรมการ war guild นะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่ม war guild กันเลยดีกว่า โดนยึดซะแล้ว เพิ่งมาถึงก็โดนยึดซะก่อนแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมโดนใบ อ๋อซีอุสโดนซีอุสตีอยู่นะครับ ผมก็จะทำการใช้แผนนะครับ ปล่อยให้เขายึดไปก่อน ให้เขาชะล่าใจไปก่อนนะครับ
Amazing.
ก็หลังจากนี้ผมจะทำการโต้กลับแล้วนะครับ ยังไงก็มารับชมกันเลยนะครับ พอให้นี่ไงล่ะ มับมับพอให้ไงล่ะเจ็บละสิ เจ็บละสิ มับ มัน มับมับพอให้ ตายไปตัว ลูด ใครจะมันจะเหนือชั้นขนาดนี้ ลุยกันต่อนะครับ อ่ะมาไม่รอช้า เราจะไปลุยกันต่ออีกทีนะครับ ก็ ควบม้าโพนี่วิ่งไปวิ่งไปแวะเจอระหว่างทางนะครับ ขอใส่ก่อนใส่ก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไอ้หนูไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยเฮ้ยมันจะเข้าวะเอาไงดีวะหนีก่อนดีวะบิงโยกไปหนึ่งนะครับ แล้ววิ่งเข้าไปตีตีตีขอตีหน่อยดิโอ้โหทำไมไม่จังวะ เอาละครับ ขอควบม้าโพนี่ไปอีกรอบนะครับ ยังไงเราก็จะไม่ยอมอยู่แล้ว เราต้องเข้าไปใส่เดี่ยวมันให้ได้นะครับ ควบไปควบไป เจอระหว่างทางอีกแล้วขอใส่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 ก่อนแป๊บนึง ไงล่ะ นี่ครับทีมงานของผมอยู่เป็นกองอยู่เป็นขโยง เอาละครับ จังหวะนี้ต้องดักสักแป๊บหนึ่ง สมาพันธ์ของผมตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับจากก๊อตนะครับเพราะว่าชื่อมันค่อนข้างโหลมากเลยนะครับเกี่ยวกับพวกสมาพันธ์เทพผมก็ได้กลับไปใช้ชื่อเดิมนะครับสมาพันธ์กุ๊กไก่ครับโดยมีผมเป็นผู้นำอ่ะ เข้ามากันอีกทีนะครับเข้าไปจัดไปทีมับมับเอาให้ตายไปแล้วหนึ่งนะครับเจออีกตัวนะครับขอใส่ก่อนซุดนี่ซุดเองนะครับโอ้โหซุดเขาเป็นฮีโร่ที่มี CP ถึง109 ล้านเลยนะครับไม่ไหวไม่ไหวจริงๆไม่ยังไงก็ไม่ยอมขออีกทีขออีก take แล้วกันขวเข้าไปขวเข้าไปอึ๊บ อ๋อ damage ใครหลอยตูดวะ เอาไปเลย คู่ไปคู่ไปอันมับให้นี่เป็นไงล่ะ เจ็บเจ็บช่างเจ็บซะเหลือเกินโอ้โอ้โอ้เอาไงดีวะ ก็ไปเลื่อนต่อนะครับไอ้จังหวะนี้เพื่อนเรายึดนะครับเราก็ต้องทำการโถมเข้าไปต่อนะครับช่วยเพื่อนนะครับเพื่อให้ได้ทำการดึงแต้มมาเป็นแต้มของเราต่อกันอีกนิดนะครับเอาละครับจังหวะนี้ต้องบิงเข้าไปแล้วใส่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 เข้าไปไป damage ครับเราก็โดนสะท้อนกลับมาเหมือนกันนะครับโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยตัดเข้าไป เจ็บไงล่ะ แต้มมาแล้วแต้มมาแล้วแต้มมาแล้วเอาไงดีจังหวะนี้นะครับสั่งออกแป๊บนึงนะครับ ต้องออกนะครับเพื่อที่ว่าเราตั้งใจจะยึดตอน5 นาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่ากะไม่ให้เขาทำแต้มกลับมานะครับเราจะได้เป็นผู้ชนะเพราะว่าสุดมี CP ที่ค่อนข้างสูงกว่าผมเป็น ยังไงอะ10 15ประมาณ15ได้เลยอะคือ CP เขาเยอะไงเขาหวดพวกผมไม่กี่ทีพวกผมก็นอนแล้วอะนอนแช่เรียบร้อยแล้วล่ะจะเอาอะไรไปสู้กับเขาเราก็เลยต้องทำการใช้แผนนะครับยังไงก็ไปเลือนต่อดีกว่า <laughs> จังหวะนี้ต้องรวมพลไปอีกทีนึง คนผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเล่นไปเล่นมารู้สึกแบบตาลายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เอาไงกันต่อดีขอรวมพลอีกสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ขอดักหน้าประตูก่อนนะครับเพื่อที่ว่าลดจำนวนคนข้างในเขาให้เราเข้าไปตีเขาได้สะดวกสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ดักกันไปดักกันไป <laughs> มาอีกแล้ว เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว <laughs> ไม่รอช้า จังหวะนี้เข้าประตูมาแล้วนะครับเจอแล้วใส่ครับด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 ับ สุดเดียวไงล่ะล่วงล่วงล่วงไหมล่วงล่วงไปแล้วนะครับสุดล่วงไปแล้วตีเข้าไป ไงล่ะ เจอแล้วมับมับล่วงไม่กี่ทีก็ล่วงมุบมุบมับดิมับ นิ่มนิ่มนิ่มเหลือเกินนับนิ่มนิ่มยึดนะครับออกก่อนออกออกออก เราจะใช้แผนเดิมนะครับอย่างที่เราแจ้งกันไปก็คือเราจะชะลอแต้มมันอยู่แค่เท่านี้แหละเราจะยังไม่ยึดเลย เข้ามาดิจังหวะนี้นิ่มหวานหมูตีลูดบอกไปดึบ ดึบนึบ นึบ นึบ หายทุกตัวนะครับหายทุกตัวนึบ ไข่สุดสุดอีกแล้วนึบนึบนึบเอาไงดีวะเจ็บเจ็บนึบนึบสุดสุดนึบนึบ นึบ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  เจอทุนแล้วมันช่างท้อซะเหลือเกินทำไมมันตีแรงซะขนาดนี้ลุมกัน 3-4 คนยังแทบเอาไม่ลงเลยนะครับจะให้ยืนไปใส่ตัวมันเป็นไปไม่ได้หรอกอ่ะมาไปลุยกันต่อเลยดีกว่า แค่นี้มันทำให้อ้ายบ่ย่านหรอครับอ้ายบ่ย่านหรอก รวมอีกทีนะครับดักมันอีกทีนึงใส่เข้าไปดึบ ไงล่ะนิ่มไม่ใช่สุดก็นิ่มหมดอ่ะไงล่ะล่วงไปอีกหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่งแล้ว ไหวกับพี่บ่น้องน้องไหวกับพี่บ่น้อง ดูเพื่อนพี่ด้วยน้องพี่มาคนเดียวพี่ไม่โหดอย่างนี้หรอกน้อง จังหวะนี้ก็ดักตีตัวข้างนอกก่อนนะครับใส่เข้าไปดึบ skill เป็นหาย skill เป็นหายนะครับ อ๋อเจ็บเจ็บ จังหวะนี้ขอเข้าไปหลอยตัวข้างในลูดออกมาก่อน นี่สุดสุดดีกว่าไม่ขออ้อมอีกทีนี่ คุมมาเข้านี้เข้าไปโหเจอเป็นดงเลยวะไงดีวะ โหขอหันใส่ดิมีเพื่อนอยู่เงี้ยอดีอดี หายไปอีกหนึ่ง จังหวะนี้เข้าไปหลอยอีกทีนะครับเจอสเต็ปบิ้งเข้าไปอ้าวเฮียสุด ก็เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีนะครับขออีก take จะไปอีก take นะครับใส่ข้างนอกไปก่อนครับดึบหายนะครับ เราไม่กลัวเราขอไปหลอยอีกทีนะครับเอาละครับหลอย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 ลูดไปให้หมดก่อนนะครับหมดไหมหมด อย่างมากเพื่อนเองก็หมดแล้ววะตอนนี้ ดักอย่างเดียวเดี๋ยวเจอกันวงนอกอ๋อโดนหลอยหลังครับเจ็บเจ็บอย่างนี้ใส่ให้ยับดิครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป ไม่เป็นไรคนมาคนนี้ไปเล่นกันหน้าประตูใช่ไหมใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยอย่างนี้ก็ตีให้นับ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  ไม่เป็นไรขออีกเทคแล้วกันวิ่งมาไอ้ครูเข้าไปเอาดิตรงนี้แล้วกันนับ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 ไงล่ะหายไปอีกหนึ่ง เอาแล้วเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วรู้สึกมีบารมีขึ้นมามีพลังมีอำนาจฮะ อย่างนี้ต้องใส่ เข้าไปดักหน้าประตูเล่นหน้าประตูไว้ก่อน ดึบหาย เอาแล้ว เอาไงครับตีเข้าไปก่อนตีก่อนบึบบึบ skill ไป skill ไปยัดซ้ายยัดขวา เดินโยกครับขอลุกเข้ามาข้างในแป๊บนึงนะครับตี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  ตีเข้าไปเจ็บเจ็บ ควบมาคนนี้จังหวะนี้ควบเข้าไปเลยต้องอย่าเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนเรากำลังเร่งทำแต้มอยู่นะครับขอเคลียร์แป๊บนึง ใส่ไปหนับหนับหายไปดิ หายไปดิโอ้ยเจ็บ เกิดมากี่รอบแล้ววะเนี่ยไม่เป็นไรใจเราโคตรได้ขอควบมาผมไม่ได้ไปอีกทีหนึ่ง อย่ามาเดินทับลายพี่นะน้องขอใส่ skill ไปทีหนึ่งเฮ้ยเพื่อน ดีเบนดีเบนเพื่อน เฮ้ยเจอเพื่อนวงใหญ่มาที่มาดีเก่งจริงเข้ามา แค่นี้ไม่ได้แอมพี่หรอกน้องพี่มีเพื่อนฮะดี เอ็งไหวกับพี่เป็นน้อง นี่จะ skill เข้าไปเอา ได้เวลาแล้วบึบบึบบึบ ตีเข้าไปขออ้อมนิดนึงตี skill ยัดซ้ายยัดขวา หลบยกซ้ายไงล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้เพื่อนเรากำลังทำแต้มนะครับผมจะควบหมาโพนี่ไปด้วยความไวนะครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วยังไงใส่ไม่ skill ยกซ้ายยกขวาตีเข้าไป ขออีกทีขออีกที จังหวะนี้ต้องเปิดใบเรียกใบรวมพลนะครับ เพื่อนจ๋ามาช่วยพี่ที รอบนี้ต้องยึดรอบนี้ต้องยึด ไหวต้องไหวต้องเอาให้หมด เอาล่ะครับคงได้เวลา The Last Final หมับคอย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 ไงล่ะหมับคอย ตีตีไว้ตีหมับคอยหายหมับ หมับคอย หมับคอยหมับคอยหมับคอย เยอะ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  หมับคอย หมับคอยตายยากตายเย็น ครับเมื่อกี้ก็เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคไปอีกหนึ่งรอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับขออีกหนึ่งทีผมขออีกหนึ่งทีนะครับเพื่อนๆ ให้ความร่วมมือผมหน่อยนะครับผมมา รวมกันเลยดีกว่าตีกันตอนนี้ หน้าประตูเลย ใครมันจะไปไม่ไหววะ เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บเด็กๆดูเพื่อนผมดีโหเพื่อนเป็นขโยงขนาดนี้ใครมันจะไปกลัว โถ ชิวชิวตีเข้าไป ตีเข้าไปก่อนไงล่ะ ได้เวลาแล้ว
Fight!
มาหมับเขาให้ หมับ หมับหมับให้หมับไปทีนึงหายหายยังไงหมับให้หมับหมับ หมับหมับ เอ้ย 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 จะมีใครมาไหม และสุดท้ายสมาพันธ์ ทำไมและสุดท้ายสมาพันธ์กุ๊กไก่ก็เป็น The Winner นะครับผม ที่เหลือเราก็แค่ทำการกันแค่นั้นเองนะครับ เขาก็คงไม่สามารถตอบโต้กลับมาได้อีกเป็นที่เรียบร้อย ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับศึก war guild ระหว่างสมาพันธ์กุ๊กไก่เซิร์ฟ109 กับสมาพันธ์โอลิมปัสเซิร์ฟ53 นะครับผม ถ้าใครชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊าย